เนี่ย สมมุติเป็นบ่ว่าเราก็หัดอัดคลิปไว้ก่อน เราก็ค่อยไปพากย์ทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เรียนกฎแรงดึงดูดเนาะครูบาอาจารย์อ่ะ ส่วนมากเขาจะไม่ เขาจะไม่ซ้ำเติมนะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า พูดให้กำลังใจเราซะมากกว่า อะไรที่แบบ คุณนี้ก็จะให้กำลังใจทุกคนเหมือนกัน ถ้าใครมาติดตามเนาะอ่ะก็คือว่าอะไรที่มันผิดพลาดอะมันก็มีบ้างแหละนะ แต่บางทีอ่ะเมียบ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมมติว่าเมียบ่นผัวบ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า หรือหัวหน้า หัวหน้าว่าอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าติอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือทำใจค่ะ รับฟังเขาก่อนนะคะ รับฟังโดยที่เราอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโมโหอ่ะบางทีอ่ะครูก็เคยเป็นมาก่อน ถ้าถ้าครูไม่เคยเป็นมาก่อนครูก็ไม่มาแบ่งปันทุกคนได้ครูก็ถ้าครูไม่มีปัญหาครูคงไม่ได้เจอครูบาอาจารย์ในอดีต จนมาถึงคงไม่ได้เจอครูรุ้งอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันนั้นน่ะ เราไม่เคยมีโมเมนต์ที่แบบว่า ไม่มีเงินน่ะ เราก็จะไม่หาทางว่าทำยังไงถึงจะมีเงินเยอะๆได้ อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องขยันอย่างเดียว มันเป็นของโลกภายในด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ขยันไม่ใช่ว่าจะรวยทุกคนนะ จะบอกให้นะคะ ขยันแล้วต้องรวยด้วย ครูก็เห็นแบบครูเคยทำงานกับคนที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ย เป็นลูกพี่เนี่ยมามาเยอะ แต่เขาก็เฮ้ยมันทำงานกับน้าที่รู้จักกันอย่างเงี้ยทาไม้สักอะไม่เกินปีเดียวนะ เขาก็รวยแล้ว เราเห็นเขาสร้างบ้านใช้เงินสดทุกอย่าง แล้วแล้วผัวกับเมียเขาเป็นคนที่แบบเฮ้ยใช้เขารักกันมากเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะไม่มีมาทะเลาะอะไม่เคยเห็นทะเลาะแต่เขาไม่เคยทะเลาะให้ใครเห็น เขาจะเป็นคนที่พูดดีต่อกันอ่ะ เราอยู่ด้วยก็มีความสุขอีกไปอีกนะอืมเราอยู่ใกล้คนที่มีความสุขอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนที่ทำงาน มันจะมีความสุข อยู่ใกล้กับคนที่คิดบวก คนดีๆ คนที่มีสติ เราอยู่กับคนสำเร็จอ่ะ เราจะมีพลังในการใช้ชีวิต พยายามอ่ะอยู่ห่างสมมติผัวไม่เห็นด้วยก็อยู่ห่างผัวเข้าไว้ เพราะมันไม่พูดดีอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นคนคิดลบอะไรอย่างเงี้ยสมมติผัวเป็นคนคิดลบพูดลบอ่ะอยู่ห่างมันไว้